ธุรกิจอาหารเป็นธุรกิจที่ถ้าทุกคนอยากจะเริ่มทำอะไรบางอย่างอะค่ะพี่ว่าหลายๆคนในที่นี้ก็เริ่มจากนั้น ตัวพี่เองพี่ก็เริ่มจากนั้นเหมือนกันคือมันเข้ามาง่ายนะคะ
ค่ะ
เมื่อมันเข้ามาง่ายเนี่ยมันก็เลยหอมหวนนะคะแล้วทำให้ทุกๆคนเนี่ยเข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้นะคะ
ค่ะ
ธุรกิจนี้ก็เลยกลายเป็นธุรกิจ Red Ocean อยู่ในปัจจุบัน
ปัจจุบันนะธุรกิจอาหารก็ยัง work อยู่แต่ในด้วยสภาพเศรษฐกิจที่ปัจจุบันเราเผชิญกันอยู่เนี่ยนะครับการที่ทำร้านอาหารนะถามว่ายากขึ้นไหมผมว่ามันก็ยากขึ้น
อืม
ยากขึ้นในแง่ของต้นทุนต่างๆ ที่วัตถุดิบขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยครับหรือว่าลูกค้ามีตัวเลือกมากขึ้นเนี่ยครับ
ค่ะ
ตอนแรกที่ตั้งใจทำธุรกิจอะค่ะเราไม่ได้อยากเห็นแค่ว่าวันนี้พรุ่งนี้เราขายได้เท่าไหร่
ค่ะ
แต่ว่าเราพยายามวางแผนว่า ห้า ปี สิบ ปีตลาดเป็นยังไง แล้วเราขายได้เท่าไหร่ ทั้งหมดแล้วค่ะ มันก็เกิดจากการที่เราศึกษาข้อมูลอย่างจริงจังว่าโอเคในตลาดต้องการอะไร สินค้าเราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ pain point
อืม
ที่มีอยู่แล้วในตลาดได้จริงไหม ตอนที่เราเริ่มต้นทำแบรนด์ขึ้นมาค่ะ เราก็ลงไปศึกษาในตลาดอย่างจริงจังว่า เอ๊ะ คนที่เขาทานชาไทยเนี่ยเขามี
ค่ะ
pain point อะไรไหม เหลือเชื่อมากว่ามีค่ะ
อืม
ก็คือการที่แบบโอเค ฉันอยากมี place ที่มันเป็นแบบ for Thai tea โดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่อยากกินชาไทยในร้านกาแฟนะเพราะว่ากลิ่นกาแฟมันรบกวนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ซึ่งเราก็จับอะไรพวกนั้นนะคะมามาปั้นเป็นแบรนด์ของเราการที่เราโฟกัสกับการที่ทำอะไรแล้วเจาะประเด็นไปเลยเป็นเรื่องๆ
ค่ะ อืม
แล้วก็ปั้นให้มันอยู่ในระยะยาวได้เนี่ย
ค่ะ
คิดว่าเป็นเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าละกันค่ะ แล้วก็คุ้มค่าในการลงทุนมากกว่า
อืม
Result มันอาจจะมาช้ากว่าการตามเทรนด์ละกันค่ะ แต่ว่า
ค่ะ ๆ
สุดท้ายแล้วยั่งยืนกว่าแน่นอน
เราจับเรื่องของความคุ้มค่า และผมรู้สึกเรื่องของความคุ้มค่าครับมันไปตอบโจทย์ผู้บริโภคตรงๆครับ
อันดับแรก ๆ เลยที่ง่ายที่สุด ถ้ารายได้ไม่มาก็คือลดค่าใช้จ่ายนะคะแต่
ค่ะอืม
ก็คิดว่าทุกๆแบรนด์นะคะไม่ได้อยากจะไปลดค่าใช้จ่ายที่ตัวต้นทุนของวัตถุดิบอยู่
ค่ะ
สิ่งที่ลูกค้าต้องการอย่างที่ผมบอกครับช่วงนี้คือลูกค้าต้องการเรื่องของความคุ้มค่า
ค่ะ
ก็ออก product ใหม่ๆ ตอบโจทย์เรื่องของความคุ้มค่าทำแบรนด์ให้ตอบโจทย์กับความคุ้มค่า ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ลูกค้าในปัจจุบันต้องการครับ
ทุกอย่างมันมีการแข่งขันอยู่แล้ว หนึ่งในการแข่งขันก็คือการพัฒนาตัวเอง เพื่อให้เราอ่ะยังอยู่ได้ด้วยแต่การพัฒนาตนเองอันนั้นเนี่ยมันช่วยในแง่ให้กับ
อืม
end consumer กับลูกค้า แล้วก็ในแง่ของ ecosystem ของ food business ให้ทุกอย่างอ่ะมันดีขึ้น ปัจจุบันนี้ cash flow สำคัญที่สุดนะคะ
ค่ะ ๆ
คือเอ่อเราบริหารองค์กรเองเนี่ยเราก็ต้องทำให้เราไม่เข้าเนื้อนะคะ แล้วเอ่อไม่ไปกู้หนี้ยืมสิน คือทำในสิ่งที่พอดีกับตัว เมื่อวิกฤตมันกำลังจะมานะคะถ้าเราไปแก้ไขปัญหาของเราในช่วงวิกฤตอะค่ะ
ค่ะ
มันคือการบรรเทานะคะ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าวิกฤตกำลังจะมาแน่นอนนะคะเอ่อเราต้องทำงานให้ไวขึ้น